สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ ช่องหนุ่มเกษตร Channel เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการอนุบาลลูกไก่นะครับ วิธีการอนุบาลลูกไก่ในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ แบบนี้รอดตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ เป็นการอนุบาลนะครับ เมื่อเขาโตแล้วนะครับก็จะไปปล่อยลงล็อกนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงจน เลี้ยงทำวัคซีนจนโตนะครับ เนี่ยนะครับร้อนนะครับไฟแบบเนี้ยดีมากนะครับ ดีมากๆนะครับ นี่นะครับ คอกนี้มันกัน แบบนี้นะครับเหมาะสำหรับหน้าหนาวฤดูหนาวนะครับ ช่วงที่มีลมมีลมนะครับแล้วก็อากาศ อุณหภูมิลดลงนะครับเหมาะมากๆนะครับ นี่นะครับ เมื่อถ้าแบบเอาแม่เขาใส่ด้วยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ ถ้าเลี้ยงกับแม่ก็ต้องเอาไฟใส่ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า บางตัวมันก็ไม่ดูแลลูกนะครับแม่พันธุ์นะครับ เนี่ยครับดูลูกไก่ครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ สมบูรณ์มากนะครับลูกไก่ ชุดนี้ก็เป็น ตามสายเลือดก็เป็นพ่อเป็นลูกชายยอดมงคลนะครับ แม่เป็นสายดำเจาะเกาะนะครับ อืมนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการอนุบาลลูกไก่ของหนุ่มเกษตรนะครับ นี่มีไฟให้ด้วยนะครับปล่อยให้เล่นดิน ให้กิน อาหารมีไว้ให้ตลอดนะครับเนี่ยลูกไก่สมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ ลูกไก่สมบูรณ์แม่ไก่สมบูรณ์นะครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับสนใจ ทายาทนะครับสนใจลูกไก่นะครับเดี๋ยวจะให้เบอร์ทิ้งท้ายแล้วติดต่อมาได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ